ครับพี่ฟาร์มPP
สวัสดีครับวันนี้พี่ฟาร์มมาทำอะไรครับ
มาลอยกระทงครับ
มาลอยกระทงที่ไหนครับ วัดละ
วันละ
ฆัง
วันละ
นะครับพี่ฟาร์มมาลอยกระทงนะครับวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับพี่ฟาร์มมาลอยกระทงที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ นี่
เข้าไป ไป let's go
Let's go ไปเลยพี่ฟาร์มนำไปเลย ก็ จะจัดแบบ เรียบง่ายนะครับเป็นลอยกระทงวิถีไทย นะครับ เนื่องจากอยู่ในช่วงนะครับไว้อาลัยนะครับให้กับพระพันปี นะครับ คนก็ ค่อนข้าง เยอะอยู่นะครับวันนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ดนตรีไทยนะครับพี่ฟาร์มเคยเห็นเขาเล่นดนตรีไทยไหมครับ ลานแสดงของวัดระฆังนะครับก็จะมีการแสดงดนตรีไทยนะครับ Bangkok River Festival มีความสนใจนะครับ ฟาร์มลำดิฟาร์มลำ ฟาร์มลำหน่อย ลำยังไง
ไม่ต้องวางมือ
ฟาร์มลำไง ลำยังไงลำหน่อยดิเร็วลำหน่อย เร็ว ลำยังไงเวลา มีดนตรีไทยลำยังไง <laughs> ฟาร์มลำแล้ว ทางนี้ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำวัดระฆังนะครับ ก็จะมีจุดเช็คอิน นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าก็มาดูแล นะครับ
ไปแล้วก็นั่งกลับมา
เรือมันวน
แล้วมันทันเรือหมดไหม
หมด4 ทุ่ม
หมด4 ทุ่ม
ทันอยู่
แต่ลองถามเจ้าหน้าที่ดูอีกทีก็ได้พี่เจ้าหน้าที่พนักงานของเรือครับ
อ๋อเหรอคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าเรือข้ามฟากนะครับ มีตารางเดินเรือนะครับ เรือรับส่งฟรีนะครับ ในงานลอยกระทง ส่วนบริเวณที่วัดจัดให้ลอยนะครับ จะเป็น อ่างนะครับ เพื่อง่ายต่อการกำจัด นะครับ ขยะในแม่น้ำนะครับ ก็จะจัดอ่าง ไว้ให้ลอยนะครับ
ของน้องก็ต่อเนี้ย นมต่อเพี้ยนหน่อย
หน้าลานของ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ น้องฟาร์มอยากให้อาหารปลาครับเดี๋ยวจะไปซื้ออาหาร มาให้ปลาแต่น่าจะมองไม่เห็นหรือเปล่าฟาร์มเพราะว่ามันมืด ฟาร์มได้ขนมปังแล้วนะครับที่จะไปให้ปลากัน ตอนนี้พี่ฟาร์มมาให้อาหารปลานะครับที่
ความต้องปลาไปไกลๆสุดๆเลยนะ
น้ำขึ้นแล้ววันนี้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเอา ตาม จัดการเริ่มปฏิบัติการ
<laughs>
ไม่ใช่ให้เป็นแผ่นเลยแผ่นใหญ่
นี่เป็นปลาสวาย
เดี๋ยวแม่ปลาให้ดูนะ
ขึ้นแรงมากเลยลูก เมื่อกี้พี่ฟาร์มไปเข้าห้องน้ำมานะครับ อันนี้เป็นพระเจดีย์นะครับภายในวัดระฆัง ครับ อันนี้สวยมากนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะครับของวัดระฆัง ตอนนี้พี่ฟาร์มก็เข้ามาในอุโบสถนะครับของ วัดระฆังนะครับ ตามกราบพระนะครับ โอเค ไป ภายในโบสถ์นะครับก็จะมี ภาพวาดนะครับ สวยงามมาก
ทำภารกิจเสร็จแล้ว
ครับ
พี่ฟาร์มPP ไปก่อนนะครับ
ครับ